เช้ามาก็เข้าวัดเข้าวาครับ เข้าไปวัดค่าออกซิเจนในน้ำนะครับ เมื่อวานผมไป เปลี่ยนปั๊มนาโนเป็นรุ่น2แรงม้านะครับ แล้วก็จะมาวัดค่าออกซิเจนดูว่า หลังจากที่เปลี่ยนเป็น2แรงม้านะครับ ดูลักษณะน้ำที่เติมในบ่อปลาคาร์ฟไปนะครับ บ่อนี้ มีกองแบบบ้านๆเท่านี้เองนะครับ ไม่ได้เติมอากาศประเภทอื่นเลย ฟองที่เห็นอยู่ท้ายบ่อนู่นเท่านั้นนะไม่พอเพียงกับปลานะครับ เพราะปลาในนี้39 ตัวเกือบ40 ตัวนะครับ นี่ครับปลาก็โตวันโตคืนเลยนะครับ วันนี้ต้องล้างกองแล้วครับกองน่าจะตันแล้วเพราะว่า มีฝุ่นเม็ดเล็กๆในน้ำนะครับ ดูครับปลาจะ ออกซิเจน ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าออกซิเจนดีนะครับ ถ้ามันไม่ค่อยขึ้นมาเล่นอยู่ผิวน้ำไม่ค่อยมาจิบมาฮุบอากาศนะครับ จะอยู่ลึกลงไปประมาณฟุต2ฟุตประมาณนี้ครับ ถ้าเราอยากเล่นกับเขาอยากดูเขาก็ตอนให้อาหารนะครับ เดี๋ยวมาดูค่าออกซิเจนกันนะครับว่า เช้านี้ออกซิเจนที่ผมตั้งเวลาไว้ประมาณ ผมตั้งไว้เบื้องต้นนะครับ20 นาที เปิด20 นาทีเดี๋ยวไปดูก่อนว่าผมตั้งไว้ยังไง ดูไปพร้อมกันนะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะพอดีไหมนะครับ แต่ตอนนี้ขยับมาตั้งเป็น เปิด20 นาที พัก2 ชั่วโมงนะครับ ที่ตั้งไว้เมื่อวานนะครับนี่ครับ เปิด20 นาทีพัก2 ชั่วโมงนะครับ เป็นปั๊มรุ่นนี้นะครับ เป็นปั๊มรุ่น2แรงม้า ครับ เป็นปั๊มรุ่น2แรงม้าของไต้หวัน flow rate 4,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ ใส่ออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าไป3 ลิตรนะครับ ทำงานพร้อมกันนะครับ2ตัวนี้จะทำงานพร้อมกันโดย timer เมื่อสักครู่นะครับ ไปดูค่าออกซิเจนกันนะครับว่าเท่าไหร่ ว่ามันทำงานผ่านมาตั้งคืน ใน loop ลักษณะที่ว่าเปิด20 นาที ปิด2 ชั่วโมง ค่าออกซิเจนจะอยู่เท่าไหร่ โอ้ตัวเลข ถือว่าใช้ได้นะครับโผล่มาเห็น8นี่ดีใจนะครับ เป็นเล้งที่ ออกซิเจนมาตรฐานในการเลี้ยงสัตว์น้ำเลยนะครับช่วง6 ถึง 8นี่ครับ อ่านค่าอยู่ครับผม โอ้ 8.19 ครับผมเลขสวยมากครับ 819 820 นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ขยับไซส์มาก็จะยืดระยะเวลาได้นานขึ้นครับ การทำงานคือเปิด สั่งเปิด ให้ทำงาน สั่งเปิดให้ ไมโครนาโนบับเบิ้ล สั่งเปิดให้ไมโครนาโนบับเบิ้ล ทำงานพร้อมกับเครื่องออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนผลิตมาก็ดึงไปเข้า Air Intake นะตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มีตู้นู้น control ที่ 20 นาที หยุด 2 ชั่วโมงนะครับ ได้ค่า DO ในระบบบ่อเลี้ยง ประมาณ 8.2 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ จุดนี้ครับ ปลาจะสบายมาก ดูครับ ถึงแม้น้ำจะไม่ใสมากนะ เพราะระบบกรองมีเท่านี้เองนะครับ แต่ว่า คุณภาพชีวิตปลา ด้านออกซิเจน ด้าน การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ จะดีมากนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไปศึกษามาจุลินทรีย์คือ จุลชีพขนาดเล็ก จุลชีพขนาดเล็กจะใช้ออกซิเจนขนาดเล็กไปเป็น สิ่งให้เขามีการเจริญเติบโตและ ขยายปริมาณ จุลินทรีย์ไปก็คือภาพรวมก็คือใช้จุลินทรีย์เป็นอาหารสำหรับ ไอ้จุลินทรีย์อาหารของเขาก็คือออกซิเจนนั่นแหละครับ ถ้าแบบพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ออกซิเจนพวกไหนครับที่จุลินทรีย์ดึงไปใช้งานได้แล้วให้เกิดการเจริญเติบโตได้ เป็นออกซิเจนที่มีเป็นโมเลกุลออกซิเจนนะครับคำว่าโมเลกุลออกซิเจนเนี่ย คำว่าโมเลกุลต้องเล็กมากนะครับ ต้องเล็กมากๆ แล้วก็ จุลินทรีย์ถึงจะดึงไปใช้งานได้นะครับ เท่าที่ผมศึกษามานะครับ ไปอ่านตำราของต่างประเทศมา ก็เลยมาเล่าสู่ฟัง ฉะนั้น ออกซิเจนที่ไม่ถึงระดับโมเลกุลเนี่ย จุลินทรีย์จะดึงไปใช้งาน ไม่สมบูรณ์นะครับ ฉะนั้น ก็เลยเนี่ยครับ มีความจำเป็นว่า ทำไมมนุษย์เราต้องสรรหา อุปกรณ์วัสดุ หรือเครื่องมือที่ ทำออกซิเจนให้ละลายไปในน้ำระดับโมเลกุลนะครับ ให้เล็กที่สุดที่จุลินทรีย์ที่เล็กเหมือนกันเนี่ยเอาไปใช้งานได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คร่าวๆเนาะ ความรู้ที่หาเองคร่าวๆนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ปลาสุขภาพดีจะ อาศัยอยู่ใน เนื้อน้ำที่มีความลึกลงไปนะครับ จะไม่ค่อยขึ้นมาฮุบอากาศนะครับ เว้นแต่ว่า ช่วงที่เรา ให้อาหารเขาเท่านั้นแหละนะครับ อันนี้เมื่อเช้าก็ให้ไปแล้วนะครับ ให้อีก ปลานี่กินดีทั้งวันครับ ให้ตอนไหนก็กินตอนนั้น เห็นไหมครับ เราต้องสังเกตเขานะครับ ปกติชีวิตเขาจะขึ้นมาผิวน้ำก็ต่อเมื่อมากินอาหาร เห็นไหมครับ โอ้ยดีดน้ำแรงมากครับแข็งแรงมาก ดูครับดู action เขาดู การอันนี้เขาแข็งแรงนะครับลักษณะปลาคล่องแคล่วว่องไวผมว่านะ จากที่ผมเคยเลี้ยงปลาประเภทอื่นมานะครับ แต่ก็เพิ่งมาหัดเลี้ยงปลาคาร์ฟนี่แหละ ต้องเรียนตามตรงว่าเพิ่งมาหัดเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ แต่ปลาประเภทอื่นนี่เลี้ยงมาทุกปลาแล้วครับเลี้ยงมาเยอะปลามากนะครับก็เลยเพิ่งมาเห็นนิสัยใจคอของปลาคาร์ฟว่า อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง การขึ้นกินมันกินแบบนี้ การ ดำรงชีวิตถ้าออกซิเจนสมบูรณ์มันจะเป็นแบบนี้พฤติกรรมของเขานะครับ ทุกอย่างอยู่ที่เราหัดสังเกตพฤติกรรมนะครับเราจะเลี้ยงแล้วเห็นปัญหาเขาไม่เห็น ครับก็แข็งแรงดีนะครับกินดีแข็งแรงแล้วก็ อัตราการเจริญเติบโตถือว่าดีนะครับเท่าที่ผมดูเพราะว่า มีความอ้วนหนา สวดทรงก็เรียว ครับไม่ถึงกับอ้วนอุ้ยอ้ายนะครับ เราให้อาหารไปถึงแม้จะให้บ่อยๆแต่ไม่ได้ให้เยอะนะครับให้บ่อยๆให้น้อยๆแต่ให้ถี่ๆ ซอยย่อยหลายๆครั้งพูดผิดนะครับซอยย่อยให้หลายๆรอบ แต่ว่าให้ทีละน้อยๆไม่ได้ให้หนักครั้งเดียว การกินหนักครั้งเดียว พุงปลามันจะย้วยนะครับ พุงปลาจะย้วยแล้วหุ่นปลาจะไม่สวย ปลาพวกนี้เขารักษาหุ่นนะครับเขาต้องแบบ ตัวหนาเรียวยาวนะครับ ไม่ให้ลงพุงนะครับถ้าลงพุงนี่จะไม่สวยปลาพวกนี้ครับนี่ครับ ออกซิเจนเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของการระบบย่อยนะครับ ประกอบกับพวกจุลินทรีย์ บางตัวที่เราใส่ลงไปในน้ำ ก็จะไปช่วยย่อยพวก จุลินทรีย์อะไรนะที่ผมใช้อยู่โปรไบโอติก จุลินทรีย์โปรไบโอติกผมใช้อยู่มันจะ ไปช่วยให้ระบบการย่อยในลำไส้ของปลาพวกนี้ดีด้วย ก็เพลินดีเหมือนกันเนาะเลี้ยงปลามีสีสัน นะครับ เดี๋ยวมีงบประมาณก็จะได้ลองเลี้ยงขยับ คุณภาพบ่อขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือแบบทำแบบบ้านๆมากเลยนะครับดูครับ ใช้กรองแบบนี้ สัก2 อาทิตย์ก็ล้างทีนึง ครับ ส่วนหนึ่งมันก็เวลาออกซิเจนมันอิ่มตัวมันก็ลอยขึ้นมานะครับ เหมือนที่ผมนำเสนอเมื่อวาน พอมันอิ่มตัวออกซิเจนจะเอ้ยไม่ใช่ พอมันอิ่มตัวพวกไอ้ ฟองไมโครบับเบิลที่มันเหลือจากการแตกตัวละลายตัวไปในน้ำนะครับ มันก็จะช่วยไปจับ ฝุ่นละออง พวก particle ฝุ่นละออง โปรตีนไขมันขี้ปลาสารอินทรีย์ต่างๆลอยขึ้นมาแล้วให้เราช้อนตักออกนะครับ สภาพน้ำตอนเช้ามาก็เลยค่อนข้างโปร่งใสนะครับ โปร่งใส การนำไปใช้งานของอุปกรณ์ ทันสมัยยุคนี้นะครับ ที่เรียกว่าไมโครนาโนบับเบิลนะครับ ผมมีข้อ แนะนำมีคำเตือนนิดนึงนะครับ คือ ในบ่อเล็กๆ ที่ปริมาณน้ำไม่เยอะนี่ครับ อย่างบ่อที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ย มันมีปริมาณน้ำแค่3 ตันเนาะ3 ตันเนี่ยถ้าเราใช้ปั๊มนาโนบับเบิลที่ ไม่ได้ใช้ออกซิเจนบริสุทธิ์ต่อเข้าที่ Air Intake นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้นะครับ กรณีใช้งานแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้ออกซิเจนบริสุทธิ์จากไม่ว่าจะเป็นถังออกหรือเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ เน้นย้ำว่าถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ ปั๊มตัวนี้ประสิทธิภาพของเขาเนี่ย จะ เขาเรียกว่าดึงเอาอากาศทุกตัวที่มีอยู่ในธรรมชาติ ดึงเอาก๊าซทุกประเภทที่อยู่ในธรรมชาติ ที่มีสัดส่วนอะไรบ้างอะ ออกซิเจน 21% ไนโตรเจน 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ คาร์บอนไดออกไซด์ อาร์กอน ซึ่งก๊าซ3ตัวหลังนะครับ ถ้าเรา ให้ปั๊มตัวนี้ดึงลงไปในน้ำเยอะๆนะครับ เยอะจนแบบว่า ถึงจุดอิ่มตัวของแต่ละก๊าซในน้ำเต็มที่นะครับ ถึงจุดอิ่มตัวเต็มที่เมื่อไหร่นะครับ ของแต่ละก๊าซนะครับ พบว่านะครับ จะทำให้สัตว์น้ำ ระคายเคืองนะครับ ถ้าเอาลงไปเยอะเกินไปสำหรับไนโตรเจนกับก๊าซอื่นๆนะครับ ยกเว้นนะครับ ถ้าเราใช้ออกซิเจนบริสุทธิ์นะครับนี่ครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ นะ ถ้าเราใช้ออกซิเจนบริสุทธิ์ เข้าที่จุด Air Intake ปรับให้พอดีกับปั๊มทำงาน ยกตัวอย่างนะผมจะเปิดให้ดูนะครับเปิดแมนนวลให้ดูปึ๊บ เนี่ย ตอนนี้ปั๊มไมโครนาโนบับเบิลทำงานนะครับ แล้วก็ ออกซิเจนบริสุทธิ์ก็ทำงาน นี่ครับ ผมก็ปรับให้มันเข้าพอดีประมาณ3 ลิตร รุ่นนี้มันกินออกซิเจนอยู่ประมาณ3 ลิตรนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย อากาศที่เข้ามาตรงนี้ ก็จะเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์ ก็จะเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์อย่างเดียว มีความบริสุทธิ์ประมาณ สเปคเครื่องบอกว่า 93% แต่วัดจริงๆมันได้ประมาณ 96-97% นะครับตัวนี้ครับ ฉะนั้นเมื่อออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าไปอย่างเดียวแล้วไป mix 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 ในกระบอกอีกแล้วก็พ่นออกมาปึ๊บนะครับ พ่นออกมา อันเนี้ย อากาศที่ละลายไปในน้ำเนี่ยก็จะเป็นออกซิเจนอย่างเดียว นะครับ มีความบริสุทธิ์มีความเป็นออกซิเจนอย่างเดียวที่ละลายไปในน้ำให้สัตว์น้ำเราฉะนั้น เราเปิดนานแค่ไหน เปิดจนขาวทั่วบ่อเปิดนานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็ไม่มีผลกับปลานะครับไม่ไปทำร้ายสัตว์น้ำเรานะครับ ไม่ไปทำร้ายสัตว์น้ำเราแน่นอนนะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเราไม่ได้ใช้ออกซิเจนบริสุทธิ์เนี่ย ไอ้นี่ที่ออกไปนี่ครับถ้าเราเปิดมากเกินไปนะหมายความว่าเราอัดแน่นจนเกินไป หลายชั่วโมงเกินไปในพื้นที่แคบๆนะครับต้องบอกว่าในพื้นที่แคบๆนะครับที่เจอปัญหาคือ พบว่า ปริมาณก๊าซไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์และอาร์กอน ลงไปท่วมท้น ในน้ำนะครับ มากกว่า ออกซิเจน นะครับทำให้เกิดอันตราย กับสัตว์น้ำได้ในลักษณะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ช็อกชั่วขณะได้นะครับเพราะว่า มันเป็นเพราะอะไรนี้ยังพิสูจน์ทราบไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือที่จะวัดว่า ไนโตรเจนในน้ำมีเท่าไหร่ต้องไปสรรหาเครื่องมือมาวัดเพราะว่าตอนนี้เราวัดได้แค่ออกซิเจนนะครับที่เราวัดนะครับ เราวัดแค่ออกซิเจนอยู่มันก็เลยไม่รู้ว่าปริมาณก๊าซตัวอื่นลงไปเท่าไหร่แต่น่าจะตามสัดส่วนของ ที่มีอยู่ในอากาศเบื้องบน นะครับ อยู่ในอากาศเบื้องบนมีเท่าไหร่ก็น่าจะลงไปได้เท่านั้นเพราะว่า จากการทดลองคือความสามารถของปั๊มตัวนี้ ความสามารถของปั๊มไมโครนาโนบับเบิ้ลทุกรุ่นนะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้นะครับทุกรุ่นเลย มันสามารถทำฟองละเอียดเล็ก เล็กระดับไมโครนาโนแบบนี้นะครับ ไอความละเอียดเล็กของมันนี่แหละครับมันก็สามารถละลายก๊าซได้ทุกตัวเหมือนกัน นะครับ เราเอาก๊าซที่ดีใส่เข้าไปมันก็ละลายก๊าซที่ดี เราเอาออกซิเจนเข้าไปมันก็ละลายออกซิเจนเราเอาโอโซนเข้าไปมันก็ละลายโอโซน เราเอาคาร์บอนไดออกไซด์หรือ O2 ไอ CO2 เข้าไปมันก็ละลาย CO2 เราเอาอาร์กอนเข้าไปมันก็ละลายอาร์กอน เราเอาไนโตรเจนเข้าไปมันก็ละลายไนโตรเจนลงไปในน้ำนี่ครับต้องเรียนรู้ เรียนรู้พฤติกรรมเขาเรียกว่า ลักษณะการทำงานของเขาว่าเขาทำงานยังไงแล้วเราจะให้อะไรลงไปในน้ำนะครับเราเลือกสรรได้นะครับว่าจะเอาอะไรลงไปในน้ำฉะนั้น การที่เราไม่เลือกสรรแล้วเอาลงไปยัดเยียดให้สัตว์น้ำเนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นอันตรายกับสัตว์น้ำท่านได้นะครับ ถ้าท่านเปิด มากเกินไป ภาษาด้านวิศวกรรม เกี่ยวกับของเหลวหรือ พวกเคมีอะไรต่างๆเขาเรียกว่า overdose อะเนาะ overdose คือเกินปริมาณ นะครับเราใส่ลงไปเกินปริมาณในน้ำซึ่งน้ำมันน้อย ไนโตรเจนมันท่วมคาร์บอนไดออกไซด์มันท่วมอะไรพวกนี้ครับ ก็จะไปส่งผลเสียกับ การดำรงชีวิตของปลาที่หายใจ อาจจะติดขัด อาจจะมีปัญหากับระบบหายใจ นะครับอันนี้ย้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบ ใส่ไม่มากไป ใส่เหมือนเติมอากาศอย่างอื่นก็คือเปิดหยุดเปิดหยุดนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาผม ทดสอบดูก็คือ สมมุติว่าผมไม่ใส่เพียวออกซิเจนนะครับ ผมก็ประมาณว่า ทุก30นาทีผมเปิดแค่ 5-6 นาทีเองสำหรับบ่อนี้นะครับ ทุก30นาทีผมเปิด5นาทีทุก30นาทีผมเปิด5นาทีค่า DO ก็จะอยู่เฉลี่ยประมาณ5ไม่เกิน7ประมาณนั้นนะครับ หรือ5ไม่เกิน6ประมาณนั้นครับก็อยู่ได้สัตว์น้ำก็อยู่ได้ไม่เป็นอันตรายแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเปิดจนมันขาวเต็มบ่อแบบนี้ครับ เปิดจนขาวเต็มบ่อแบบนี้ด้วยก๊าซ ที่อัดลงไปไม่ใช่ออกซิเจนบริสุทธิ์นะครับ อันนั้นอันตราย อันนี้พึงระวังไว้นะครับที่ต้องเตือนเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกเข้าใจว่า เป็นความเข้าใจผิดที่เข้าใจว่า พอนาโนบับเบิ้ลพอไมโครนาโนบับเบิ้ลมันดีแล้วทำฟองอากาศให้ละเอียดเล็กได้แล้ว บางคนเห็น การใช้งานใหม่ๆก็ตื่นเต้นแล้วก็เปิดเยอะๆเลยออกซิเจนจะได้ลงไปในน้ำเยอะๆจะได้ดี เป็นการเข้าใจผิดนะครับต้องบอกก่อนนะครับอุปกรณ์ทุกตัว คุณอนันต์โทษมหันต์หมดนะครับถ้าเราไม่รู้จักวิธีการใช้ที่ ชัดเจนและถูกต้อง หรือ ปฏิบัติตามคำแนะนำของ ผู้เคยใช้งานมาก่อนหรือผู้ที่มีความรู้ในการทดสอบทดลองมาก่อน เราจะผิดพลาดอย่างมหันต์นะครับฉะนั้นต้องควรระมัดระวังในจุดนี้ข้อนี้ด้วยนะครับอันนี้ด้วยความห่วงใยนะครับผม ทางเราเอง ผลิตตัวนี้มาก็อยากให้ความรู้กันไปทีละสเต็ปอันไหน ควรไม่ควรอันไหนใช่ไม่ใช่อันไหนดีไม่ดีเราก็จะบอก กันอยู่เนืองๆนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ใช้งานอยู่ก็หากมีความ สงสัยในการใช้งานหรือ ไม่ชัดเจนหรือกังวลเรื่องการใช้งานก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0982154946 นะครับผมวิโรจน์นะครับยินดีให้บริการและให้คำปรึกษา ด้านอากาศในน้ำนะครับ สำหรับเทคโนโลยีการเติมอากาศในน้ำด้วยไมโครนาโนบับเบิ้ลปั๊มนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์ครับ เปิดไปเลยฮะ ไม่เป็นไรครับ เปิดให้ขาวเต็มบ่ออย่างนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับ ถ้าเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์เปิดได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา ทดสอบมาแล้วนะครับ ทดสอบมาแล้ว เปิดนานอย่างนี้ 2-3 ชั่วโมงด้วยค่า DO ที่สูง 20-30 สัตว์น้ำไม่เป็นไรนะครับ อยู่ได้สบาย ครับ มาดูค่าออกซิเจนเท่าไหร่ที่เราเปิดนะครับ มาดูค่าออกซิเจนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ครับ เมื่อกี้เราวัดมันมีอยู่8เนาะ โอ้ขยับขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับ เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ สามารถละลายออกซิเจนได้เร็วมากนะครับ ได้รวดเร็วมาก ทันใจมากนะครับ แป๊บเดียวโดดขึ้นมา9คือมันสามารถทำออกซิเจนได้เหนืออุปกรณ์อื่นใด ทั้งปวงที่ผมเคยเห็นมานะครับ และสามารถ add ก๊าซผสมก๊าซ อะไรลงไปในน้ำตามที่เราต้องการได้นะครับ เห็นไหมครับ ลองขยับโผบหน่อย ถ้าขยับโผบอาจจะเยอะขึ้นกว่าเก่านะครับ เพราะว่า อาจจะมีอะไรไปอุดตันค้างอยู่ที่ปลายโผบนะครับ เห็นไหมครับ การวัดโผบพวกนี้ให้เขย่านิดนึง เพราะเป็นโผบแบบ membrane นะครับ ถ้ามันมีพวกเศษกากอะไรไปติดอยู่ membrane มันก็จะอ่านค่าไม่ตรง เห็นไหมครับ 10 แล้วครับ จาก 8.2 กระโดดขึ้นมาเป็น 10 ภายในเวลาแป๊บเดียวนะครับ ไปดูกระโดดขึ้นมาเป็น 10 ภายในเวลาเท่าไหร่ 8 นาทีนะครับ เปิดไป 8 นาที เนี่ยครับคือความสามารถของเขา ผมจะหยุดนะครับ พอ หยุดปั๊บ เรามาดู ความเปลี่ยนแปลง นี่ครับ ที่ผมบอกว่า ฟองเล็กๆที่มันเหลือจาก การละลายเป็นออกซิเจนนะครับ ไมโครที่มันแตกตัวไม่ทันนะครับ แตกตัวไม่หมด เนื่องจากความอิ่มตัวของออกซิเจนในน้ำ มันก็จะไปจับ เห็นไหมครับ ไปจับพวกสารแขวนลอย ไขมันโปรตีน เมือกปลาอะไรขึ้นมาแล้วให้เรา ช้อนตักออกก็ได้ หรือใครมีระบบน้ำ flow ดีๆ ก็จะล้นเข้า overflow ไปกรองไปอะไรออกมานะครับ นี่ครับ เป็นความสามารถพิเศษที่เขาทำได้ที่ ผ้ากรองใยกรองทำไม่ได้นะครับ เพราะมันคือสารอินทรีย์ คือเมือกปลา คือ แก๊สพิษ คือ ในภาษาช่างผมนะครับ ในภาษา ช่างผมที่ผมเคยทำวิศวกรรมระบบน้ำเสียมานะครับ ไอหลักการนี้เขาจะเรียกว่า degassing นะครับ degassing หมายความว่าเราเอาก๊าซบริสุทธิ์ เอาแก๊สดีๆ ก๊าซออกซิเจนบริสุทธิ์ ลงไป อัดลงไปในน้ำเพื่อขับไล่ ก๊าซอื่นๆออก ให้ระเหยให้ระเหิดออกไปจากเนื้อน้ำ นะครับ อย่างขั้นตอนเมื่อกี้ผมเอาออกซิเจนบริสุทธิ์ลงไปสมมติว่าในน้ำนี่มันมีแก๊สพิษพวกแอมโมเนีย มันมีคาร์บอน มันมีไนโตรเจน มันมีอื่นๆอยู่ที่เป็น เรียกว่าแก๊สพิษแล้วกันเนาะ จะไม่ว่าจะเป็น NH3 NH4 หรือ NO2 อะไร CO2 ต่างๆครับ มันก็จะถูกแทนที่ด้วย ออกซิเจนที่บริสุทธิ์ที่มีคุณค่ากับสัตว์น้ำนะครับ ก็จะทำให้นั่นแหละครับ คือข้อดีของ การใช้เม็ดอากาศแบบละเอียดนะครับ จะทำให้ก๊าซอื่นไปแทนที่ได้ โอเค นี่ก็คือเอามาฝากกันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือแล้วก็ เตือนให้คำแนะนำกันด้วยในการใช้งานนะครับ น้ำก็เริ่มจะใสคืนนะครับ หลังจากเราหยุดระบบไปก็น้ำจะใสคืนนะครับ เบื้องล่างน้ำจะใส บางคนบอกว่าอ้าว น้ำขุ่นมันจะดูปลายังไงอันนี้เรียนตามตรงนะครับ โอ้โหปลามากินกันแล้ว อันนี้เรียนตามตรงนะครับ เราอย่าไปสนใจดูช่วงที่น้ำมันขุ่นสิครับ ก็รอให้น้ำมันใสก่อนค่อยดูนะครับ เราเอาคุณภาพน้ำให้ดี เอาสุขภาพปลาให้ดี เขาก็จะอยู่กับเราแบบเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะครับ หน้าที่ของเราคืออย่าให้ น้ำเสียแล้วก็ อย่าให้อากาศบกพร่อง อย่าให้ไฟดับ อย่าให้อะไรดูแลระบบน้ำดีๆ เขาก็ เจริญเติบโตเจริญวัยได้ดีนะครับ ทำไมผมจึง อยากให้เพื่อนๆที่สนใจพัฒนาระบบเลี้ยง ที่สนใจที่จะมาใช้ไมโครนาโนบับเบิ้ลนะครับ คือมันมีผลงานวิจัยของทางญี่ปุ่นนะครับ หรือเกาหลีเองเขาทดสอบเลี้ยงปลาที่ใช้ไมโครนาโนบับเบิ้ลกับไม่ใช้นะครับ อัตราการเจริญเติบโตแตกต่างกันเป็นเท่าตัวนะครับ ปลาที่ใช้น้ำธรรมดาโตช้ากว่าปลาที่เลี้ยงด้วยระบบไมโครนาโนบับเบิ้ลเป็นเท่าตัวนะครับ 50% นะครับผม นั่นคือหมายความว่าในระยะเวลาเท่ากันเนี่ย ปลาจะโตกันนะครับ ในเชิงพาณิชย์ก็เลยมีคนสนใจที่จะนำไปใช้งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อื่นๆครับ นั่นแหละ เห็นไหมครับ เริ่มใสแล้วครับ ครับ ไม่ใช่อุปสรรคว่าบางคนบอกโอ้น้ำขุ่นไม่เห็นปลา ก็แง่แล้วครับถ้าคุณจะไปดูช่วงที่ว่าน้ำมันขุ่นนะครับ ให้เรามาดูช่วงที่น้ำไม่ขุ่นครับผมการดูปลาครับผม อันนี้เป็น นะครับใสแล้วครับแป๊บเดียวเห็นไหมฮะ นี่ครับ ดู ท่านดูว่าออกซิเจนมันอิ่มตัวขนาดไหน ขนาดไอ้ฟองพวกนี้มันยังไม่ยอมแตกตัวเลยเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหม ขนาดว่ามีฟองใหญ่ๆเป่ามันนะมันยังแตกตัวช้าเลย น้ำมันอิ่มตัวด้วยออกซิเจนมากนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ฝากไว้กันนะครับ20 กว่านาทีที่ผมพยายามอธิบายที่ผมพยายามให้ความรู้มา รบกวน เพื่อนสมาชิกหรือพี่น้องเราฟังให้จบนะครับฟังให้จบแล้วก็ดูให้ชัดเจนนะครับ ถึงการนำไปใช้งานนะครับ ผมเองไม่อยากให้เกิดปัญหาว่าเอาไปใช้ผิดประเภทแล้ว มาบ่นมาบอกว่า ไม่เห็นมีคุณภาพไม่เห็นดีเลยนะครับจริงๆของมันมีคุณภาพแต่ถ้าเราใช้ผิดวิธีมันก็จะได้รับโทษมากกว่าได้รับประโยชน์นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับสิ่งของทุกประเภทเครื่องไม้เครื่องมือทุกประเภทนะครับถ้าเราศึกษาวิธีการใช้งานแล้วก็เรียนรู้ ด้านเทคนิคแล้วก็ การนำไปติดตั้งใช้งานที่ถูกต้องมันก็จะเป็นประโยชน์มีคุณค่ากับ สิ่งที่เราศึกษามาแล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนานะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่พลาดก็ ยินดีให้คำแนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่ก็ อยากเอาไปใช้ให้ถูกหลักการวิธีการก็ปรึกษากันได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำครับย้ำอีกทีหนึ่งครับผมเบอร์โทร 0982154946 ผมวิโรจน์ครับผมติดต่อได้ทุกเวลาเลยครับโอเคครับผม เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์นะครับผมยินดีนะครับ ยินดีที่จะได้ช่วยกันส่งเสริมช่วยกันพัฒนาในด้านนวัตกรรมการ เติมอากาศ ลงไปในน้ำแบบ ไมโครนาโนบับเบิ้ลเทคโนโลยีนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ